จั๊กกะบุ๋ม เดือดรีบแจงปมโพสต์แม่ปูนา จั๊กกะบุ๋ม เดือดรีบแจงปมโพสต์แม่ปูนาเจ็บจี๊ดลั่นอย่าโยงผมจบแล้ว เกิดกระแสความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาในโลกออนไลน์เมื่อนักแสดงตลกจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มต้องรีบออกมาปกป้องตัวเองเป็นการด่วนหลังเพจปูนาฟ้าใสพระรามสองซึ่งเป็นเพจของแม่ปูนาได้โพสต์ข้อความที่อ่านแล้วถึงกับสะดุ้งด้วยถ้อยคำที่ดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่ใครบางคนอย่างเจ็บแสบ รายงานข่าวระบุว่าข้อความที่แม่ปูนาโพสต์นั้นมีเนื้อหาที่รุนแรงและตรงไปตรงมาโดยระบุว่าคนจะโง่ควรโง่คนเดียวอย่าเอาความโง่ไปแปดเปื้อนคนอื่นคนจะเอควรเอคนเดียวไม่ควรเอาความเอไปแปดเปื้อนคนอื่นซึ่งคำพูดดังกล่าวสร้างความสงสัยให้กับหลายคนว่าหมายถึงใครกันแน่ และที่น่าสนใจคือจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มได้แชร์ข้อความดังกล่าวจากเพจแม่ปูนาพร้อมกับเขียนแคปชั่นที่แสดงถึงความร้อนรนและต้องการสลัดพ้นจากประเด็นนี้โดยเร็วว่า แม่ช่วยชี้แจงเพิ่มอีกหน่อยนะครับว่างานนี้ไม่เกี่ยวกับผมไม่ต้องให้ใครมาโยงหรือสอบถามอะไรนะครับ ผมอยู่ในที่ของผม มีความสุขดีอยู่แล้วครับเรื่องระหว่างเราจบลงนานแล้วครับ ซึ่งเป็นการยืนยันอย่างชัดเจนว่าตนเองไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆกับเนื้อหาที่แม่ปูนาโพสต์และขอร้องให้ชาวเน็ตอย่าดึงตนเองเข้าไปเชื่อมโยงกับเรื่องราวนี้อีกต่อไป โดยย้ำว่าความสัมพันธ์ระหว่างตนและแม่ปูนาได้จบลงไปนานแล้วและปัจจุบันตนเองก็มีความสุขดีในพื้นที่ส่วนตัวการออกมาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วของจั๊กกะบุ๋มในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะตัดขาดจากกระแสดราม่าที่อาจเกิดขึ้นและต้องการสื่อสารไปยังสังคมว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นไม่เกี่ยวข้องกับตนเองอีกต่อไป ได้เวลามาฟังความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านกันดีกว่าว่าจะมีคอมเมนต์แบบไหนมาดูกัน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าตั้งแต่พี่เขาใช้หนี้หมดชีวิตพี่เขาดีขึ้นเยอะเลยค้าขายดีขายของใช้หนี้อยู่เงียบๆจนหนี้หมดเก่งมากๆค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าพี่จั๊กกะบุ๋มนี่กลายเป็นพระเอกกันไปเลยครับส่วนแม่ปูนานี่แค่ในระบบนะครับยังไม่รวมนอกระบบ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่ากระรอกเชิญยิ้มทีโพปุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเวรกรรมมันมีจริงน้องคนบางคนเคยทำให้น้องชายแทบไม่มีที่ยืนในสังคมแต่ตอนนี้คนดีในตอนนั้นกลับติดหนี้ไม่ใช่เขาหลักแสนบาท คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าฟ้ามีตาแล้วพี่หลังจากนี้พี่กลับมาได้แน่ครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้ามาขายเซ็นทรัลศาลายาโพสต์ให้ทราบได้ค่ะจะไปอุดหนุน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอยู่ของเราทำมาหากินพี่เก่งมากชีวิตพี่ดีขึ้นมากแล้วผมบอกไรให้นะวันนั้นผมดูโหนจนจบรายการผมรู้เลยใครเป็นไงการละครชัดๆอะไรจะขนาดนั้นลั่นไอตรงร้องโหดหูนั่นแหละแต่พูดไรไม่ได้ตอนนั้นกระแสเขาดี คอมเมนต์นี้กล่าวว่าใจเขาใจเราเป็นหนี้ต้องใช้